อาหารอร่อยนะครับเราจะชนะสงครามครึ่งหนึ่งแล้วตรงกลางนี้นะครับจากดิบถึงสุกมีคนใส่ใจไหม ไม่มีใครพูดถึงเลยวัตถุดิบแต่ละตัวใช้อุณหภูมิกับเวลาไม่เหมือนกันร้านอาหารธุรกิจจะไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วอาจจะจ้างคนที่เก่งๆไม่ค่อยได้แล้วพนักงานก็หายากแพงก็แพงส้มมีวิธีการนี้แหละครับ Next Normal ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นอนาคต ขายไม่ดีจริงๆผมคิดว่าเกี่ยวข้องกับทั่วไปแหละครับหลักๆที่สุดคืออาหารต้องอร่อยต้องโดนลูกค้าอย่างเช่นผมเคยไปร้านอาหารข้างถนนร้านอาหารเขาก็ไม่ได้หรูหรานะแต่คิวเต็มก็เรามุ่งเข้าไปที่อาหารอาหารอร่อยนะครับเราจะชนะสงครามครึ่งหนึ่งแล้ว คือเรื่องของวัตถุดิบนะครับรักษาอย่างไงสำคัญที่สุดแน่นอนคือเรื่องของอุณหภูมิเราอะเก่งเรื่องของที่มาเราเก่งเรื่องของที่ไปอะไรคือที่มาที่มาคือหอยเชลล์มาจากฮอกไกโดเนื้อวัวมาจากญี่ปุ่นวากิวเราโม้เก่งที่ไปคืออะไรจานออกมาแล้วมีควันขึ้นตรงกลางนี้นะครับจากดิบถึงสุกมีคนใส่ใจไหม ไม่มีใครพูดถึงเลยอันนี้คือสำคัญที่สุดสำหรับเชฟเวิร์มทำยังไงวัตถุดิบของเรานะครับซื้อมา500เวลาถึงให้ลูกค้านะครับอย่างน้อยต้องคงไว้450ของที่เราซื้อมาเสียชีวิตไปแล้วบางตัวมีแต่อุณหภูมิทำให้เขายังคงตัวอยู่มันไม่ดีขึ้นนะตรงกลางนี่มันสำคัญมากๆวิธีการรักษาเก็บอุณหภูมิเท่าไหร่เวลาปรุงออกมานะใช้อุณหภูมิเท่าไหร่มาปรุง ให้มันสุกพอดี ที่รสชาติมันคงตัวอะไรเงี้ยมี SOP ที่ชัดเจนนะครับแต่ละเมนูต้องทำยังไงวิธีการทำวัตถุดิบแหล่งมาจากที่ไหนวัตถุดิบแต่ละตัวใช้อุณหภูมิกับเวลาไม่เหมือนกันสมมติเราคงเวลาได้อุณหภูมิได้เราสำเร็จ เราจะทำอาหารสดๆอย่างเช่นทุกอย่างมาแล้วก็ทำผัดเสิร์ฟเลยแต่ว่าผมยัง Next Normal นะครับจะเปลี่ยนแปลงนิดนึงผมคิดว่าบางสิ่งบางอย่างทำล่วงหน้าได้อย่างเช่นซอสต่างๆนะครับที่ใส่ตู้ฟรีซได้เราทำของล่วงหน้าไปเลยเราสั่งของเยอะๆเข้ามาทีเดียวทำทีเดียวเยอะๆใส่ตู้ฟรีซไว้เรื่องของรสชาติเหมือนกันอยู่แล้วอาทิตย์หนึ่งทำครั้งหนึ่งระยะยาวเราจะประหยัดทั้งต้นทุนกับเรื่องของรสชาติคงตัวผมคิดว่าอนาคตจะเป็นอย่างนี้สมมติทุกอย่างใช้เชฟที่มีฝีมือมาผัดผมคิดว่าอยู่ไม่รอดครับพนักงานก็หายากแพงก็แพงส้มมีวิธีการนี้แหละครับ Next Normal ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นอนาคตบางสิ่งบางอย่างทำล่วงหน้าได้ก็ทำล่วงหน้าไปเลย Next Normal ร้านอาหารธุรกิจจะไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วอาจจะจ้างคนที่เก่งๆไม่ค่อยได้แล้วเราต้องจ้างเชฟหรือคุกที่ฝีมือธรรมดาเพื่อให้เขาทำอาหารเมนูที่วางแผนมี planning กับอาหารที่ออกเร็ว turnover จะเร็วรายได้จะมากขึ้นเปลี่ยน mindset นะครับเวลาเตรียมของเอาเชฟเก่งๆมาเตรียมทีเดียวเลยอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ดูเมนูตัวไหนที่ทำล่วงหน้าได้ใช้ไมโครเวฟได้ไหมซูวีได้ไหมอุ่นอาหารได้ไหมหรือใช้เตาอบแบบไหน reheating ได้ไหมบางเมนูได้อยู่มีมุมมองอย่างนี้ ร้านอาหารของเราจะอยู่รอดได้ครับ ตัวผมคิดว่า Next Normal อนาคตนะครับก็เป็นร้านอาหารที่ได้เงินมาจากหลายช่องทาง อันดับแรก dine in ก็ต้องมีอยู่แล้ว เมื่อก่อนอาจจะเป็น 8-90% ปัจจุบันจะเหลือแค่ 30% เอง ไม่อาศัยลูกค้าเดินเข้ามา อยากเข้ามาก็ดี ไม่เข้ามาก็ไม่เป็นไร อีกช่องทางนึงจะเป็น delivery อีกช่องทางนึงจะเป็น take away สี่ช่องทางจะเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียออนไลน์หรือ5จะเป็น catering กลุ่มประชุมงานศพทุกอย่างเหมาหมดนะฮะคือต้องมีอย่างน้อย 6-7 ช่องทางที่หาเงินเข้ามาที่ร้าน สมมติเราคิดได้นะ เรารอดแน่นอน